จากผักสาบหรือผักอีนูนของเราลงดินได้อยู่ประมาณสามวันนะครับผม ผมก็ทำการเอาปุ๋ยคอกโรยไว้ห่างๆก่อนนะครับผม เมื่อวันใดที่ประมาณสักไอ ให้เขาฟื้นตัวสักนิดหนึ่งแล้วคราวนี้ผมค่อยพรวนดินออกไปให้รากเขา ออกมาหากินนะครับผม เดี๋ยวมาดูเขาฟื้นตัวไวมากเลยนะครับลงสามวันไม่มีการเฉาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูยอดนะ สังเกตเห็นยอดไหมครับยอดไม่มีการเฉาเลย ไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะครับผมทุกต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งนู้นนะ ตัวนี้ผมเอามาลงดินทรายนะในโคกหนองนา แต่ว่าผมลง สีต้นนะครับผมเห็นไหมยอดไม่มีการเหี่ยวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นที่สามนะครับผมจะให้ดูทุกๆต้นเลย นี่ มันอยู่ที่การขนส่งนะครับผม นี่ครับยอดเขาจะไม่เหี่ยว พอเขาไอปรับสภาพได้รากเขาลงดินผมก็จะพรวนเอาปุ๋ยข้างๆเนี่ยแหละครับผม ไอ้เนี่ยสักนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ เขาแตกตาแล้ว มาดูต้นที่สี่นะครับต้น ต้นที่สี่ก็ไม่มีการเฉานะครับผม สายพันธุ์ทวายแท้ตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อย่าลืมฝากติดตามดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม